เขากลัวว่าจะมีการปะทะกันรอบที่3นะคะชาวบ้านก็มีการเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตทั้งข้าวแล้วก็อ้อยในพื้นที่ป้องกันความเสียหายหากว่าเกิดการสู้รบรอบที่3จริงๆไปติดตามสถานการณ์เรื่องนี้จากผู้สื่อข่าวของเราคุณอรรถพล ดวงจินดารายงานสดจากพื้นที่ค่ะ
เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ คุณอรรถพลคะ
ครับตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่เองก็ยังไม่มั่นใจในสถานการณ์นะครับแม้ว่าจะเพิ่งกลับเข้ามาในบ้านได้ไม่กี่วันนะครับทำให้ต้องเข้าไปเก็บพืชผลทางการเกษตรในไร่ในนาพร้อมทั้งมีการเตรียมพร้อมอพยพออกนอกพื้นที่ทันทีหากเกิดเหตุฉุกเฉินครับ แม้ว่าในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในจังหวัดสระแก้วจะยังไม่มีการระเบิดหรือยิงปะทะกันแต่พบว่าเช้าวันนี้ชาวบ้านในพื้นที่อย่างในพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเพราะเคยเป็นตำบลกระสุนปืนใหญ่และ BM21 ของทหารกัมพูชายิงเข้ามาอย่างหนักชาวบ้านเริ่มตื่นตัวกันอีกครั้งนะครับเพราะว่าติดตามข่าวสารอยู่ไม่ห่างหลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานพื้นที่ริมชายแดนช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีมีทหารกัมพูชายิงกระสุนปืนคอเข้ามาทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เองกังวลว่าจะมีการปะทะกันรอบ3อีกแม้ว่าหลายคนเพิ่งจะย้ายกลับมาในบ้านนะครับเช่นเดียวกับเจ้าของไร่อ้อยที่ถูกไฟไหม้เกือบ 4,000ไร่
ว่าความหวานยังไงเสียหายยังไง
จากระเบิด BM21 ของฐานกัมพูชาที่ยิงเข้ามาจนไฟไหม้ตั้งแต่วันที่
ให้มันรู้ว่า
17 ธันวาคมที่ผ่านมาต้องเร่งเก็บเกี่ยวตัดอ้อยทันทีหลังจากฝ่ายความมั่นคงอนุญาตให้เข้าพื้นที่แต่พบว่าอ้อยที่ถูกไฟไหม้นานทำให้น้ำหนักอ้อยลดและคุณภาพน้ำตาลตกลงจนเปรี้ยวยิ่งทำให้ราคาอ้อยตกขายขาดทุนไม่ต่ำกว่าครึ่งต่อครึ่งไปฟังเสียงของชาวบ้านครับ คือเราเข้ามาไม่ได้
เข้าไม่ได้ค่ะเพราะว่ารถเกาะรถถังปืนตกหมดเลยมันเข้าไม่ได้
แล้ววันนี้เพิ่งมาเก็บได้เพิ่งเข้ามาได้เก็บได้ช่วงนี้
จ้าน่ะเพิ่งอันทางกองกำลังเขาเพิ่งให้เข้าได้
วันเนี้ย
แต่ปัญหามันตัวป้ากลัวที่เขาจะไม่ช่วยตัดเราเนี่ย และจะเอาเงินที่ไหนไปใช้โรงงานป้าเป็นหนี้2 ล้านนี่ แล้วเงินข้างนอกที่เราเอามาทำอ้อยนี่405 ไร่นี่อีกเนี่ย แหละปัญหามันเนี่ย
ส่วนพื้นที่ชั้นในที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายปกครองเข้ามาประจำจุดเพื่อดูแลความเรียบร้อยนะครับและเริ่มตรวจสอบความเคลื่อนไหวในพื้นที่ตั้งแต่เช้าส่วนพื้นที่ตะเข็บชายแดนกองทัพภาคที่1โดยกองกำลังบูรพาวางกำลังคุมเข้มพื้นที่อย่างเข้มงวดไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่เพื่อความปลอดภัยและเตรียมพร้อมรับมือหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินก็พร้อมปฏิบัติการทางทหารทันทีไปฟังเสียงผบ.กองกำลังบูรพาครับ
ก็ในส่วนของพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ราบก็จริง แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปควบคุมพื้นที่ได้แล้ว เราไปดัดแปลงที่มันต่างๆเนี่ยพร้อมที่จะ ดูแลพื้นที่ให้ปลอดภัยนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงไม่ว่าถ้าจะมีเหตุการณ์ด้วยการรบการเลือกแล้วแต่เนี่ยเราสามารถที่จะรักษาไว้ที่อธิปไตยของเราได้ครับไม่ต้องห่วงครับชาวบ้านครับแล้วก็พื้นที่ของที่ชาวบ้านอยู่เนี่ยณปัจจุบันถ้ายังไม่มีสถานการณ์เนี่ยก็สามารถอยู่ได้แต่ถ้าเกิดมีเหตุการณ์สู้รบกันอีกหนึ่งครั้งเนี่ยก็อาจจะต้องออกเหมือนเดิมเพราะว่าพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยคือตรงนี้ไม่ได้
ตอนนี้ชาวบ้านยังติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังเร่งเข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตในสวนในไร่นาอยู่แต่ก็ยอมรับว่าในพื้นที่ชาวบ้านเองก็ยังเข้ามาในพื้นที่ประมาณ 80% เหลืออีก 20% ยังติดตามสถานการณ์ซึ่งก็ชาวบ้านบอกว่า มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดหากมีการแจ้งก็จะอพยพออกจากพื้นที่ตามคำสั่งนะครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ